สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผมพอดีว่ามีพี่นะครับสอบถามเข้ามาว่าลืมรหัสพินนะครับเพื่อเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมตอนนี้ก็คือเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้แล้วนะครับผมก็เลยทดลองนะครับโดยใช้มือถือของตัวเองนี่แหละนะครับผม ลองคีย์รหัสพิน6หลักนะครับให้มันผิดนะเพื่อจะดูซิว่าถ้าพินมันผิดเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับผมและผมก็ลองกรอกผิดไปนะครับ3ครั้งต่อเนื่องเลยนะตอนนี้ก็คือผมเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังของตัวเองไม่ได้แล้วนะครับผมไม่น่าเลยนะครับผมแม่ ครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วครับตอนนี้ก็คือผมก็ได้นำเครื่องของผมเนี่ยทดลองแล้วนะครับตอนนี้ก็คือแอปพลิเคชันเป๋าตังผมเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วนะครับและผมก็ได้สิทธิ์ในโครงการม33เรารักกันนะครับแล้วก็โครงการคนละครึ่งด้วยนะตอนนี้เงินที่อยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการม33เรารักกันของผมเนี่ยก็มียอดเงินคงเหลืออยู่ด้วยนะแต่ว่าตรงนี้ก็เพื่อให้การรีวิวตรงนี้นะครับผมมันได้ประสบการณ์ตรงนะครับผมก็เลยจะมารีวิวนะครับผมวิธีการแก้ไขนะครับถ้าเราลืมพิน6หลักนะครับที่ใช้เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไรบ้างนะครับโดยที่ไม่ต้องไปธนาคารนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับว่าแก้ไขด้วยตัวเองนั้นมันจะยุ่งยากอย่างไรบ้างนะครับและมีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
อย่างที่หน้าจอมือถือของผมตอนนี้นะครับผมก็คีย์รหัสเกินไปนะครับผมมันเข้าไม่ได้แล้วนะครับมันขึ้นข้อความว่าท่านใส่รหัสพินผิดเกินจำนวนครั้งที่กำหนดนะครับกรุณากดลืมพินเพื่อตั้งค่าใหม่นะครับผมแล้วก็ขึ้นรหัส
ขอบคุณครับ
0402 นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำตามเขาดูนะกดตกลงเสร็จแล้วก็มากดลืมพินนะครับตรงนี้ ท่านสามารถยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนเพื่อตั้งพิน ใหม่ได้ที่สาขานะครับตรงนี้เขาหมายความว่าให้เอาบัตรประชาชนนะครับผม ไปที่ธนาคารนะครับเพื่อตั้งพินใหม่นั่นเองนะครับผมธนาคารในที่นี้ก็คือธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่ต้องการไปธนาคารกรุงไทยหรือว่าไม่สะดวกไปนะครับวันนี้นะครับผมก็จะทดลองลบแอปพลิเคชันออกนะครับผมแล้วก็ทดลองติดตั้งใหม่ตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยสะดวกที่จะเดินทางไปธนาคารในช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับผมก็ตกลงก่อนนะเสร็จแล้วผมก็จะเอาไปที่หน้าจอก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะลบแอปพลิเคชันนะครับทิ้งนะครับผม ลบออกนะครับปึ๊บ ผมลบทิ้งเลยนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะนี่ผมก็ทำสดเลยนะครับ ลบแบบสดๆเลยนะผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเราดาวน์โหลดมาใหม่แล้วเนี่ย มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะไปที่ App Store นะครับ Google ก็เป็น Play Store นะเดี๋ยวผมไปดาวน์โหลดมาใหม่นะ เสร็จแล้วก็ไปค้นหาแอปเป๋าตังนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็มาที่ แอปเป๋าตังนะครับผม โอเค ตัวนี้แหละครับ โอเค เสร็จแล้วก็กดรับนะครับผม กดรับแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็รอให้แอปพลิเคชันติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมาดูกันซิว่ามันจะต้อง อะไรใหม่หรือเปล่า ต้องยืนยันตัวตนใหม่ไหมอะไรพวกนี้นะครับ ต้องสแกนหน้าใหม่หรือเปล่านะ ที่หลายๆคนกังวลนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ รอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วนะครับ กดเปิดเลย ปึ๊บ โอเค เมื่อดาวน์โหลดติดตั้งใหม่นะครับ ระบบก็ต้องการที่จะส่งการแจ้งเตือน คือเราต้องเปิดการอนุญาตใหม่ก่อนนะ โอเค กดอนุญาตนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปนะครับ โอเค ต้องขอรหัส OTP ใหม่นะครับผม ในที่นี้นะครับผม เราจะต้องทำการกรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ที่เราได้ทำการลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะกรอกเบอร์เดิมนะครับผม แล้วถ้าเป็นเบอร์ใหม่ทำอย่างไรได้บ้างนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็ลองติดต่อธนาคารมาแล้วนะครับผม ทางธนาคารก็แจ้งว่าจะต้องเป็นเบอร์เดิมเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหรือแก้ไขเป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ได้นะครับผม ตรงนี้ผมก็ไปสอบถามมาแล้วนะครับ โอเคครับเข้าไปสู่ระบบนะครับ นี้ผมได้กรอกหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดขอรหัส OTP นะครับผม กดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอเลข OTP นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ 142400 นะครับผมจะกรอกลงไปตรงนี้นะครับ 142400 โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็กรอกรหัส OTP แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็มาตั้งค่าพินใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าพินใหม่นะ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ตั้งค่าพินใหม่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมยืนยัน2ครั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเด้งมาที่ระบบสแกนนิ้วนะครับผม กดตกลงเพื่อใช้งานแอปเป๋าตังด้วยระบบสแกนนิ้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ระบบสแกนนิ้วด้วยนะครับ กดตกลงนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็กลับมาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะกดไปที่รูปฟันเฟืองข้างบนนะครับ เช็คเวอร์ชันก่อนนะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ตอนนี้เวอร์ชัน 10.40.0 นะครับ กดกลับไปสิ โอเคนะครับผม เดี๋ยวลองไปที่ G Wallet นะครับ จะดูว่าเงินอะไรยังอยู่ไหม เอ้า งานเข้า ต้องเปิดใช้งาน G Wallet ใหม่ด้วยเดี๋ยวผมต้องลองก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเปิดใช้ G Wallet นะครับผม โอเค เข้าไปที่ G Wallet นะครับ โอเค โห ต้องเปิดใช้ G Wallet ใหม่ด้วยนะเนี่ยโอเค กดตกลงแล้วก็กดยินยอมนะครับ แล้วก็กดบัตรประชาชนนะครับ เริ่มถ่ายบัตรประชาชนนะครับ โอ้โห ต้องทำใหม่หมดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอสแกนนะครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชนก่อนนะครับ มากดถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ กดตกลง โอเค เดี๋ยวผมขอสแกนบัตรประชาชนสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถ่ายบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับผม มันก็คือเราจะต้องทำการเปิดใช้งาน G Wallet ใหม่นั่นเองนะครับผม โอเค กดยืนยันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดยินยอมนะครับ ขอเลข OTP อีกครั้งหนึ่ง โอเค ตอนนี้เลขมาแล้วนะครับ 086319 086319 โอเค เดี๋ยวผมมาที่ขั้นตอนของการสแกนใบหน้านะครับ โอ้นี่ขั้นตอนสุดโหดนะครับผม กดเริ่มสแกนใบหน้านะครับ โอ้เห็นงี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะสแกนใบหน้านะครับ ดูซิว่ามันจะผ่านหรือเปล่า ลุ้นมาก เขาบอกให้กระพริบตาบ่อยๆนะครับ มองกล้องนะแล้วก็พริบตา เย้ <laughs> โอ้ลุ้นครับผม ระบบสแกนหน้าเนี่ย บอกเลยว่าถ้าสแกนไม่ผ่านนี่งานเข้านะต้องไปตู้ ATM ต้องไปธนาคารนะครับ วุ่นวายนะ แต่ตอนนี้ก็คือผมสแกนใบหน้าสำเร็จแล้วนะครับผมกดตกลงนะครับ กระพริบตาบ่อยๆนะ เวลาสแกนหน้า อ้าว กดไปที่ G Wallet ครับ ปึ๊บ เฮ้ย อ้าวโห เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับผมเข้ามาแล้วนะ ผมมีโครงการม33เรารักกันนะครับผมมันก็จะขึ้นเมนูมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปซิเงินผมยังอยู่หรือเปล่า โอเค นี่ เงินผมยังอยู่นะครับ 22 บาท เห็นไหม ยังอยู่นะ เงินยังอยู่ครบนะ เงินไม่หายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกและเข้าใหม่ดูนะครับ ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับผม ปึ๊บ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  ปิดไปเลยเนาะ แล้วผมจะลองเข้าใหม่นะครับ โอเค ไปที่เอาแอปเป๋าตังไปแอปเป๋าตังไปไหนวะเนี่ย โอ้ มาอยู่นี่นะครับ แอปเป๋าตังผม กดเข้าไปปึ๊บ โอเค ผมลองสแกนนิ้ว วืบ เข้าได้แล้วนะครับ นี่ นี่ เข้าได้เป็นปกติแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะเปิดใช้งานแอปเป๋าตังได้เหมือนเดิมนะครับ โดยที่เงินนะครับผมแล้วก็แท็บเมนูโครงการยังคงอยู่นั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับผมสำหรับผู้ที่ลืมรหัสพิน 6 หลักนะครับ แล้วเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้นะครับผม ซึ่งวิธีนี้นะครับก็เป็นการลดขั้นตอนที่เราจะต้องเดินทางไปที่ธนาคารนะครับผมบางคนก็ธนาคารอาจจะอยู่ไกลนะครับ หรืออาจจะไม่สะดวกนั่นเองนะครับผมวิธีการนี้ก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่ลบออกนะครับผมแล้วก็ทำการติดตั้งใหม่นะครับผมซึ่งใช้ระยะเวลาไม่ถึง5 นาทีนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่ผมได้ทดลองแล้วนะครับ และมันก็ได้ผลจริงๆนั่นเองนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับผมโอเคนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมส่วนพี่ๆท่านใดนะครับ ที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำนะครับ รบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ